เย็น <laughs> ไปไหนมากัน เฮ้ย เอา นั่งนั่งลงนั่งลงไม่ควรไม่ควร มังกรไม่กัดกล้องนะ ไม่เอาเปื้อนโอ้โห มันเปื้อน โอ้ยเปื้อนหมดเลย <laughs> ก็สวัสดียามเช้าเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ ก็อาจจะ ย้อนเสียงนิดนึง <coughs> ทักทายยามเช้าเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ ว่าด้วยเรื่องเครื่องมือใหม่นะครับถ้าใครได้แล้วก็ยินดีด้วยนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกจะมาตะกวนมานี่มาถอยออกมา ถอยออกมา ถอยมา <laughs> ถ้าใครได้เครื่องมือใหม่ก็ยินดีด้วยนะครับเพื่อนๆโอ้ย อืม ไม่ <laughs> ส่วนใครที่ยังไม่ได้ก็รอลุ้นต่อไปนะครับเพื่อนๆ ถ้าได้มาก็ ดีนะครับผมว่ามันก็ ง่ายดีมันรวมกันทั้ง ทุกอย่างนะครับ ก็ถ้ายังไม่ได้ผมก็ว่า คิดดูเอาแล้วกันว่าริวผมยังไม่ผ่านยังไม่ได้เลย <laughs> จะได้ง่ายไหมนะครับเนาะส่วนตัวผมว่าไม่น่าจะได้ง่ายนะครับเพื่อนๆไม่ ไม่น่าจะได้ง่าย <laughs> ลุ้นครับลุ้นลุ้นลุ้นรอรับถ้าถ้าใครได้รับแล้วก็ ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วย มาอีกแล้ว <laughs> เอาเอา เอาเอา นั่งไม่ได้นะครับนั่งปุ๊บมาปั๊บ <laughs> อ่ะ <laughs> ก็ยินดีด้วยนะครับกับใครที่ได้เครื่องมือใหม่ นะครับที่รวบรวมทุกฟีเจอร์เข้าด้วยกันนะครับทั้ง ภาพนิ่งเนาะพวกโบนัสประสิทธิภาพโบนัส รีว ธีมนะครับ ที่รวมไว้ที่เดียวสำหรับคนที่ยังไม่ได้ก็ รอลุ้นกันต่อไปนะครับตัวผมก็ยังไม่ได้นะครับหรือว่ายังไม่ผ่านนะครับ รอลุ้นกันต่อไปนะครับเพื่อนๆ ก็ส่งกำลังใจให้กันเช่นเคยนะครับเมื่อเพื่อนเพื่อนเพื่อน ทักทายยามเช้าส่งกำลังใจให้กันเช่นเคยนะครับ การให้ให้กำลังใจที่ดีคือการให้กำลังใจตัวเอง ให้สู้ต่อไปนะครับสู้ๆครับผม ไปทำงานกัน